สวัสดีค่ะ ร้านลูกไม้ไทยค่ะ วันนี้มีเสื้อลูกไม้มาลงใหม่นะคะ เป็นลูกไม้ใยบวบปักเลื่อมค่ะ ลูกนี้จะเป็นดอกลอยนะคะ นี่ค่ะ ลายสวยมากๆเลยค่ะ เป็นคอกลมค่ะ แขนกระบอกนะคะ นี่ค่ะ ตรงยาว5ส่วนค่ะ เป็นทรงเข้ารูปค่ะ สวยมากๆเลย ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นซิปค่ะ ซิปรูปขึ้นนะคะ สะดวกในการใส่ค่ะ ลายสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะเวลาใส่นะคะ คอทรงสวยมากเลยค่ะ ทำมาทั้งหมด5สีด้วยกันค่ะ ค่ะมีสีโอรสอ่อนนะคะ สีนูดค่ะ สีขาว สีเหลืองทอง สีม่วงเปลือกมังคุดค่ะ สวยมากเลยค่ะ สีมาใหม่เลยนะคะ ค่ะ ใส่งานพิธีต่างๆค่ะ งานบวชงานแต่งนะคะ ค่ะลูกนี้ขายอยู่ 1,590 บาทค่ะ ลด 10% เหลือ 1,430 บาทนะคะ ช่องทางในการเลือกดูค่ะ ช่องทางแรกเข้าไปใน Facebook พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันทร์ทับทิมนะคะ ช่องทางที่ 2 เข้าไปใน YouTube ค่ะ พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยเข้าไปได้เลยค่ะ ใน YouTube จะมีทั้งแบบเสื้อแล้วก็ชุดเดรสนะคะ ช่องทางที่ 3 เป็นไลน์ส่วนตัวของแม่ค้าค่ะ พิมพ์เบอร์มือถือ 0819739455 แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะอาทิตย์หน้าแบบใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอย่าลืมติดตามรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ